บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากคุณมงคลพิทักษ์หมู่ ผู้ชนะเลิศโครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินครั้งที่ 25 ประจำปี 2554 ถึง 2555 ในหัวข้อเพื่อประโยชน์สุข รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาคืออีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญและทรงเป็นแบบอย่างแก่ปวงชนชาวไทย ได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนำมาซึ่งแรงบันดาลใจก่อเกิดเป็นผลงานภาพถ่ายพลังแห่งสงฆ์ของคุณมงคลพิทักษ์หมู่
ผมไปเตรียมตัวตั้งแต่ประมาณสักตอน 4:30 จน มาได้ดีตรงที่ว่าพระนั่งเต็มแล้ว ภาพนี้มันจะแสดงค่อนข้างพลัง ของคนดูแล้วมีพลังนะครับ เป็นการรวมตัวที่มันมีพลังมาก
ภาพถ่ายพลังแห่งสงฆ์คือผลงานที่สะท้อนแนวความคิดในเรื่องศาสนาและความสามัคคีของปวงชนชาวไทย จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
รางวัลนี้มันถือเป็นรางวัลเกียรติยศ นะครับของช่างภาพคนหนึ่งที่ กระโดดเข้ามาสู่วงการถ่ายภาพ ก็อยากได้ รางวัลหรือเกียรติประวัติอันสูงสุดสำหรับตัวเอง แล้วก็ วงตระกูลนะครับ
ไทยเบฟขอบันทึก คุณมงคลพิทักษ์หมู่ ผู้ชนะเลิศโครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินครั้งที่ 25 ประจำปี 2554 ถึง 2555 ในหัวข้อเพื่อประโยชน์สุข รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน